สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะ มานำเสนอแล้วก็แนะนำนะครับเทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยให้ท่านนะครับใช้งานคอมพิวเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ นำไปประยุกต์ใช้ในงานของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ตั้งเวลาปิดเครื่องคอมพิวเตอร์แบบอัตโนมัตินะครับ โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมนะครับ ซึ่งหลายท่านนะครับอาจจะ มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้เช่น เวลาเราจะโหลด ข้อมูลนะครับบนอินเทอร์เน็ตทีละเยอะๆนะครับ ซึ่ง อาจจะเสียเวลาโหลด หรือเราอาจจะทำงานบางอย่างนะครับแล้วปล่อยให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำงานไปนะครับ แต่กว่าจะเสร็จอาจจะดึกนะครับ เราก็มีวิธีการตั้งนะครับ ตั้งค่าให้เครื่องมันปิดอัตโนมัติได้นะครับ เรามาดูวิธีกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านไปคลิกตรงนี้นะครับ ตรง สัญลักษณ์ Windows นี่นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ Command Prompt นะครับ เพื่อเปิดหน้า Command ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านพิมพ์คำว่า Shutdown นะครับ S H U T นะครับ D O W N นะครับ Shutdown นะครับ แล้วก็เคาะวรรคนะครับ แล้วก็ slash นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ slash นะครับ ขีด แล้วก็ s นะครับ แล้วก็เคาะวรรคไปนะครับ แล้วก็ตัวใส่คำว่าตัว t ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เวลานะครับที่เราต้องการจะให้มันปิดนะครับ มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ อย่างเช่นถ้าผมจะให้มันปิดภายใน 1 นาทีนะครับ ก็ใส่คำว่า 60 ลงไปนะครับ อันนี้คือ 1 นาทีนะครับ หน่วยนี้จะต้องเป็นหน่วยวินาทีนะครับ ถ้าเป็น 1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น 3,600 นะครับ เพราะว่าเป็น 60คูณ60 ใช่ไหมครับ60 วินาทีคูณ 60 นาทีก็จะเป็น 3,600 นะครับ ถ้าจะต้องการให้ปิดภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็น 7,200 เนี้ยนะครับ 7,200 วินาทีอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ enter นะครับ อันนี้ก็เวลานี้ก็แล้วแต่เราจะใส่นะครับ มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ ก็ enter นะครับ สังเกตว่าข้างๆนะครับ ตัวข้างล่างนะครับก็จะมี คอมพิวเตอร์ will shut down in 120 นาที นะครับก็คือคอมพิวเตอร์จะปิด ในเวลาอีก 2 ชั่วโมง คือเวลา 7 นาฬิกา 50 นาทีนี่นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นท่านก็สามารถที่จะทำงานได้ไปตามปกติ ก็คืออาจจะ โหลดข้อมูลนะครับ หรือจะให้คอมพิวเตอร์ทำงานไปนะครับ พอถึงเวลาปุ๊บนะครับ เครื่องมันก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับดีๆนะครับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ก็ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ แล้วก็จะมีทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากอย่างนี้เช่นเคยนะครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ